ตอนนี้สการศพของ คุณป้าเผานะครับก็มาถึงเมรุป่าช้าหนองกุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำพิธีทางศาสนา วันนี้พี่น้องเขาก็ มาเต็มศาลา
หนึ่งสองสามสี่ เทสไมค์ดูสิ
อ่ะช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สการศพของ อ่าคุณป้าวารีนาโควงศ์นะครับ มาฮอด ป่าช้าหนองกุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วยกันช่วยกันพี่น้องเอ้ยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เอ่อ เอ่อช่วยกันพี่น้อง เพื่อตกแต่ง เพื่อความเรียบร้อยนะครับช่วยกันลูกหลาน ผู้บ่าวเท่าหัน คนละไม้คนละมือเพื่อความสำเร็จ พี่น้องเด้อ เออ เอาพี่น้องครับขอกราบเรียนเชิญเด้อทางในศาลานะครับทางในศาลา เก้าอี้ยังว่างหลายนะครับพี่น้องขอกราบเรียนเชิญนะครับมานั่งเก้าอี้นะครับ เอ่อทางศาลาเรามีพัดลมเย็นๆนะครับขอกราบเรียนเชิญ ญาติพี่น้อง นะครับมา ร่วมส่งสการศพของคุณป้าวารีนาโพวงศ์ในมื้อนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับมาทางพิละทางศาลานะครับ อ่าเก้าอี้เฮาพ่ออีบอกเก้าอี้เฮา
ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงง่ายหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปี คำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ ขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวกราบพระ
เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับก็เห็น ญาติพี่น้องได้เดินทางมาร่วม ส่งสการได้มาร่วม ให้กำลังใจในส่วนของครอบครัวผู้ สูญเสียนะครับในวันนี้นะครับ ก็คงจะ ขอกราบขอบพระคุณนะครับญาติพี่น้อง แขกบ้านใกล้บ้านไกลนะครับในหลายหมู่บ้านที่เดินทางมา เพราะว่า วันนี้ มีงานสองงานพี่น้อง ก็เลยเลทเวลาไปนิดนึงนะครับเลทเวลาไปนิดนึงนะครับ ก็เห็นญาติพี่น้องอุ่นหนาฝาคั่งนะครับในการที่จะมาให้กำลังใจครอบครัวของ คุณลุงพินนาโพวงศ์นะครับคุณคุณพ่อฝ้ายนะครับ นาโพวงศ์ในวันนี้นะครับ ครับก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมานะครับก็คงจะรออีกสักครู่นะครับ
พี่น้องส่งสการศพของคุณป้าวารีนาโควงศ์
ในนามเจ้าภาพนะครับก็
เป็นครั้งสุดท้าย
ขอกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับเป็นอย่างสูงที่ ให้ ความอนุเคราะห์ เสียสละเวลานะครับมาร่วมส่งสการ คุณแม่
เก็บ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 
วารีนาโควงศ์ในวันนี้นะครับครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เก็บเก็บเก็บ
ครับหลังจากเสร็จ เรียบร้อยนะครับวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้า
เก็บรถเก็บรถ
ญาติพี่น้องนะครับ ยังมีเวลานะครับก็ขอกราบเชิญทางบ้านเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ทางเจ้าภาพได้ ดูแลในเรื่องของข้าวปลาอาหาร เป็นการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ